สวัสดีครับ FCI USED CAR ใครที่หารถยนต์ใช้ในราคาที่ถูกกว่าทอง 1 บาท ถูกกว่าจักรยาน ถูกกว่า iPhone ตัวท็อป และถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ 2 แทบจะทุกยี่ห้อนะครับ คันนี้นำเสนอนะครับผม Toyota Corolla AE 110 เครื่อง 1.5 เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊ส เป็นรถที่เอามา turn ของรถที่ร้านเราไปนะครับ คันนี้รับมานะครับ คุณอาเอามา turn Honda Jazz ของร้านเราไปนะครับผม เราจึงเอามาแบ่งปัน FC เอาไปใช้งาน ใครที่หารถสำรอง รถเอาไปให้ลูกให้หลานหัดขับ ให้แม่บ้านขับขี่จ่ายตลาดดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม คันนี้ไม่ได้เก็บงานใด ๆ ให้ทั้งสิ้นนะครับ เพียงตรวจสอบว่าเลขเครื่องเลขตัวถัง ระบบต่างๆ สามารถใช้งานได้ดีนะครับผม โดยรวมถึงสีสันอาจจะไม่สวย แต่ขับขี่ดีแน่นอนนะครับ เครื่องเกียร์ดีเปลี่ยน smooth ทุกเกียร์นะครับผม ช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ล้อแม็กนะครับ และที่สำคัญยางดอกยังหนา ยังใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับผม นี่นะฮะ เจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับ แต่เพียงแต่อัปเกรดรถใหม่ให้ลูกสาวได้เอาไปขับขี่ไปเรียนมหาลัยนะครับผม นี่นะฮะ โดยรวมนะครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม ปรับข้างแบบมือนะฮะ เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน มีกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังมาให้ด้วยนะครับ ภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมโอนนะครับผม รถเราไม่ได้เก็บงานใด ๆ ให้ทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่น และตรวจสอบต่างๆ ให้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ซ่อมบำรุงอะไรให้เลย ขายให้ตามสภาพนะครับ แต่กล้าการันตีเลยนะครับว่าสามารถขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับผม เลขไมล์โชว์ที่ 160,000 กว่ากิโล ไม่การันตีว่าเป็นไมล์แท้หรือเปล่า แต่มาแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับผม ไม่ใช่จากโรงงานนะ มาแบบนี้จากลูกค้าที่นำมา turn นะครับผมนี่นะฮะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ วิทยุยี่ห้ออะไรสักอย่างเนี่ยครับ สามารถใส่ USB ได้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เดิมๆจากโรงงานนะครับผม มีกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วยนะครับ แอร์เย็นนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ในราคาแค่ 30,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาท คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไปซื้อทอง 1 บาทยังไม่ได้ ไปซื้อ iPhone ตัวท็อปยังไม่ได้เลยนะครับ ตัวต่ำๆเริ่มต้นของ iPhone อาจจะถูกกว่านี้นิดเดียวแค่เท่านั้นเองนะครับผม รถโดยรวมบอดี้สวยไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเป็นรถถูกกฎหมาย สามารถโอนขนส่งได้ทั่วประเทศไทย ฝากระโปรงท้ายก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน ซอกซ้ายซอกขวาก็เดิมๆจากโรงงานนะครับผม นี่นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ หลุมอะไหล่ก็สวยงามนะครับ ไม่มีผุไม่มีแต่งสีแต่อย่างใดนะครับ ก็ถือว่า เป็นรถ 1996 ที่อยู่มาถึงขนาดนี้ก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ อยากจะให้สวยก็ไปเก็บสี แต่ผมแนะนำรถราคานี้อย่าไปเก็บเลยครับ เอาไปใช้งานดีกว่านะครับ เน้นใช้งานนะครับ ไม่ได้เน้นอวดนะครับ เน้นใช้งานไม่ได้เน้นอวดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์และฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้าง กุญแจมีเป็นรีโมทมาให้ด้วยนะครับ ยังสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ มีเป็นรีโมทแบบ central lock มาให้ด้วยนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถที่ไม่จุกจิกอึดถึกทนอะไหล่ก็ไม่แพงนะครับผม เครื่องเกียร์ก็ไม่แพงนะครับ และที่สำคัญซ่อมบำรุงง่ายนะครับผม ซ่อมบำรุงง่ายนะครับผม ไม่ได้จุกจิกอะไรขนาดนั้น อะไหล่หาง่ายนะครับ เป็นรถปีต่ำแต่โอเคนะครับ ใช้งานได้ดีคานหน้าเดิมๆจากโรงงาน สติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบ เครื่องเดินนิ่งเรียบดี ไม่มีสะดุดไม่มีสำลักนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆ มีเศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งาน เราไม่ได้ล้างห้องเครื่องไม่ได้สปาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ก็ให้โชว์แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีหยดไม่มีย้อย ไม่มีเยิ้มนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับผมนี่นะฮะ ซื้อไปใช้งานไม่ได้ซื้อไปอวดคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับผม โดยรวมจากที่ผมได้ทดลองขับนะครับ ผมถือว่าคุ้มค่านะครับผม เอาไปให้เด็กขับหัดขับขี่เนี่ยสบายๆนะครับ ก็แค่ทำประกันไว้นิดนึงให้เด็กนะครับ เอาไปไว้หัดขับนะครับ ดีกว่าไปซื้อรถป้ายแดงหรือไปซื้อรถแพงๆนะครับ ขับคล่องแล้วค่อยอัปเกรดขึ้นก็ได้ ให้แม่บ้านขับไปจ่ายตลาด จอดทิ้งไว้ที่ไหน ก็ไม่ต้องกลัวหายนะครับ ไม่มีใครขโมยแน่นอนนะครับ ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ปลอดภัยแน่นอน ไปกันได้หลายคนแอร์เย็นๆนะครับผม ขี่ชิวๆซื้อกาแฟปากซอยไปเซเว่นคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไม่ได้กินน้ำมันนะครับ เครื่อง1,500ถึงเป็นรถเก่าก็ถือว่าไม่กินน้ำมันนะครับ10 กว่ากิโลต่อลิตรนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า 10 กิโลเท่าไหร่นะครับ แต่ 10 กว่ากิโลต่อลิตรแน่นอนนะครับ ระบบพวกอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ผมไม่จุกจิกนะฮะใช้งานได้ดีศูนย์เสริมตรงปกตินะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับ ราคาเล้าๆแบบนี้ 30,000 กว่าบาทเท่านั้น ได้รถยนต์ขับขี่ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ ยกหูได้ยกหูมัดจำได้มัดจำมีบริการสไลด์ออน 24 ชั่วโมงถึงบ้านท่าน อยู่ไกลจะส่งแพงนะครับ ค่าส่งอาจจะไม่คุ้มนะครับ แต่อยู่ใกล้ส่งฟรีนะครับ ไม่เกิน 50 กิโลเมตรส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลคุณต้องจ่ายค่าส่งเองนะฮะ อยู่เชียงใหม่อยู่ภูเก็ตค่าส่งเป็นหมื่นนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะฮะ แนะนำนะครับ อยู่ไกลจริง ๆ นั่งรถมาเอาเองดีกว่าครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย คุณจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆ ที่เรานำมารีวิวนำมาเสนอขายให้คุณในครั้งต่อไปนะครับ ฝากกดหัวใจกดคอมเมนต์กดติดตามอยากได้รถรุ่นไหนอยากดูรีวิวแบบไหน เราจัดให้นะครับ แค่คอมเมนต์มาบอกกัน เราจะมีโอกาสเราจะหามารีวิวให้ท่านได้ดูนะครับ สปอนเซอร์อยากเข้าเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆ ทั้งกล้องทั้งหูฟังน้ำยาล้างรถอะไร สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์ตามที่ลงไว้ในหน้า description หรือหน้าโปรไฟล์เลยนะครับผมนี่นะฮะ โอเคเลยนะครับ โดยรวมขับขี่โอเค เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไม่ดังนะครับ ขับขี่ดีนะครับ อัตราเร่งโอเคนะครับผม นี่นะฮะ ขับขี่ดีจริงๆ ดีกว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผม นี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ